สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้มา ในซีรีส์ New Age 101 นะครับนะวันนี้จะพูดเรื่อง กระบวนการเกิด ภพชาติชรามรณะ นะในเชิงควอนตัมนะครับนะ โอเคนะครับนะ แต่ว่าคือผมจะไม่ใช้ศัพท์อะไรพิสดารนะฮะคืออธิบายปกตินั่นแหละนะ ไม่ลงรายละเอียดไม่ใช่งานวิจัยนะ โอเคนะครับการเกิดภพชาติชรามรณะคืออะไร ก็คือ เรียกว่า อัตตาตัวตนความหลงสรรพสัตว์นี่แหละนะที่มันเกิดนะครับ นะเวลาเรากำหนด จดจ่อเพ่งจ้องลงไป โฟกัสลงไปกับอะไรก็ตามนะมันเป็นการบังคับ มโนธาตุนะมโนธาตุคือธาตุรู้นะครับ มโนธาตุเนี่ย เวลาเรากำหนดลงไปนะครับ กำหนดลงไปมโนธาตุนะมันจะส่งเป็นเหมือนคลื่นโซน่าออกไป นะโฟกัสไปตรงไหนก็ตามคลื่นโซน่าไปกระทบตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นคือจุดที่เกิดของจิต นะครับจุดที่เกิดของจิตคือเกิดเป็นภพ เป็นภูมิเป็นภพก่อน ภพนะครับนะ คุณภาพของจิตที่เกิดตรงนั้นนะครับ จะเรียกว่าภูมิ ภูมิคืออะไรคือภพนี่คือ location นะครับนะสมมุติว่า ยกตัวอย่างนะครับ ผม หยิบกล่องยาแก้ไอมานะครับ จ้องปุ๊บยาแก้ไอนี่หว่าปุ๊บเกิดจิตนะฮะ นะเกิดภูมิภูมิคืออะไร ภูมิคือ quality นะครับของ คลาสของพลังงาน quality ของพลังงานคือภูมิเนี่ยจะเป็นภูมิไหน ก็แล้วแต่นะครับนะสมมติถ้าอยากมากอยากกินมากเนี่ยเป็นภูมิเปรตนะครับกับตรงนี้ นะ เป็นภูมิเปรตนะครับนะ ถ้าเกิด เห็นปุ๊บโอ้มีรู้สึกอิ่มบุญอะไรเงี้ยนะเป็นภูมิเทวดาอย่างเงี้ยนะ เข้าใจไหม ถ้าเห็นแล้วอยาก action อะไรทุกอย่างอยากกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องออก action เนี่ย มันก็เป็นกรรมในภูมิมนุษย์นะครับนะ ชาติคืออะไรชาติคือ duration ภาษาอังกฤษเนี่ยชาติคือ duration นะครับคือระยะ เวลา นะครับสมมุติถ้าเราโฟกัสจดจ่อนาน ก็คือขณะจิตนี่คือมันการตอกย้ำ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 เรื่อยๆนะครับนะ แต่โดยที่อายตนะเราอ่ะมันถูกบดบังนะครับ โดยความหลงเราก็นึกว่าต่อเนื่องเราเห็นต่อเนื่องไม่ใช่ นะมันเหมือนเฟรมภาพหนังนะที่เขาฉาย24เฟรมต่อวินาที เราก็มองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับแต่จริงๆไม่ใช่มันภาพซ้ำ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 ที่เดิมนะครับ นะอันนี้คือชาติ จนกว่า จะเริ่มคลายออก คือเริ่มเบื่อละกูจะไปโฟกัสอย่างอื่นแล้ว นะ มันก็จะเริ่มชราคือเสื่อมนะครับคือเริ่มถอนออกนะครับ ถอนออก ชรานี่ก็ภาษาอังกฤษก็ decay ก็ได้นะ ผุพังผุกร่อนนะครับนะสลาย นะ พอชราปุ๊บมรณะคือตัดเลย ตายแล้วบาย ไม่สนใจแล้วคือย้ายจิตไปที่อื่นนะครับเนี่ย นั่นคือกระบวนการเหล่านี้ <coughs> มโนธาตุเวลาเราใช้มโนธาตุเกิดจิตนะครับ ส่งกระแสจิตออกไปนะครับกระแสจิตคลื่นกระแสจิตเนี่ย มีลักษณะเป็นเกลียว คู่นะครับ หรือที่เรียกว่า DNA นั่นแหละ <laughs> เวลาไปโฟกัสกับอะไรก็ตามนะครับ เกลียวคู่เนี้ยกระแสจิตเนี่ยมันจะไปประทับอยู่บนอณูธาตุอณูธาตุคืออะตอมแหละนะของสิ่งเหล่านั้นวัตถุเหล่านั้นนะครับ มันก็จะกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับกระจายอยู่ทั่ว มันจะไปประทับอยู่ใน ระดับของควอนตัมนะครับนะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ electron microscope ที่กำลังขยายสูงๆจะเห็นเป็นรูปเกลียว DNA ประทับอยู่นะครับ กรรมใครกรรมมันนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ตรงนั้นแหละ ก็กรรมประทับอยู่นะครับนะแล้วก็ถ้าเราไม่ล้างไม่เคลียร์โดยใช้อานุภาพ กรรมก็จะ เริ่มปนเปื้อนไปเรื่อยๆนะสะสมปนเปื้อนอยู่ในสังสารวัฏตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรก็แล้วแต่ จนทั้งตายลงไปเกิดภูมิใหม่ แล้วมีวันหนึ่งต้องเกิดมาใช้กรรม ในรูปแบบมนุษย์อีกนะครับลงมาจิตเดิมเพราะจิตแต่ละคนเนี่ยคือคลื่นความถี่จำเพาะของแต่ละคนนะครับ นะไอ้ที่ประทับอยู่กับสิ่งต่างๆก็เป็นคลื่นจำเพาะนะครับ นั่นคือพอลงมาเกิดปั๊บสิ่งเหล่านี้จะเริ่มถูกดึงดูดเข้ามาให้ใช้คืนนะครับ คือวิบากอะพูดง่ายๆนะคือถึงผมถึงบอกไงว่า ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายไม่ว่าจะอยู่ภูมิไหนก็ตาม นะครับ มันคือการใช้วิบากล้วนๆไม่มีอะไรใหม่นะครับนั่นคือไม่ต้องไปหลง คตินิยมค่านิยมที่มันสอนให้คนอยากมีอยากเป็นอะไรนะ <laughs> มันอยู่ชั่วคราวนะครับ เนี่ย มันก็เลยต้องมาตามล้างตามเช็ดกับวิบาก ที่เคยทำเอาไว้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ วิบากที่ประทับไว้มันก็จะแปลอันคืออนุธาตุมันก็แปลไปเรื่อยแหละนะแต่ว่ามันมีเวที่จะกลับมาของมันเองนะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องไปรู้เพราะอะไรมันเป็นเรื่องอจินไตย อจินไตยนี่คืออะไรมันนอกเหนือ beyond perception เนี่ยนะ มันนอกเหนือความรับรู้ของมนุษย์ทั่วไปนะครับนะ พุทธองค์รู้ไหมรู้แต่ว่าท่านไม่ได้อยากไปรู้อะไรนะครับคือท่านปล่อยมันกลไกมันทำงานเองนะครับท่านไม่ได้ไม่รู้ก็ได้นะแต่ถ้าจะรู้ก็ได้ <laughs> เข้าใจไหม คือมีความสามารถในการรู้แต่ว่ามันท่านไม่รู้ท่านไม่สนใจนะครับนะ ท่านเลยบอกว่าอจินไตยอย่าไปยุ่งนะครับ อันนี้คือ กระบวนการเกิด ภพชาติชรามรณะนะครับใน เชิงควอนตัมนะครับ โอเคจบละนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ